สุดท้ายกับ
ค่ะ
ครั้งสุดท้ายแล้วในฐานะ BNK
คิดว่าหนูจะร้องไห้ไหมคะ
ไม่เหลือ
ไม่น่าเหลือเนอะใช่ความรู้สึกแน่นอนค่ะก็คือ ครั้งสุดท้ายอะนะคะ หลาย ๆ อย่างพอมันแบบ เรียกว่าเสียดายไหมก็ไม่เชิงเสียดายเพราะก็แบบว่าเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากเติบโตในเส้นทางอื่นต่อไปแล้ว แต่ก็แบบ มันก็มีความเสียดายที่แบบเฮ้ยจะไม่ได้เต้นกับน้องๆบนเวทีแล้วหรอ แต่จะถามว่าให้ไปเต้นกับน้องๆที่อายุห่างกับเราเป็น10 ปีต่อไปหนู energy ก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกัน <laughs> อะไรอย่างเงี้ย energy หนูแบบ มันไม่เท่าน้องแล้วอะอะไรอย่างเงี้ยกับร่างกายความแข็งแรงบางอย่างอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็รวมถึงรู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วล่ะที่จะเป็นการส่งต่อให้น้องๆ ก็ เจนหนึ่งตอนนั้นก็ไปกันเรียบร้อยแล้วช่วงปลายปีที่แล้วนะคะ แล้วเชอก็แบบเอ้ยเอายังไงกันดีจะอยู่ต่ออีกสักพักนึงไหมหรือยังไง เพราะว่าจริงๆ เชอตั้งใจจะมาเป็นผู้จัดการตั้งแต่ต้นปีอยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นการเป็น member ก็เหมือน โอเคเป็นส่วนเสริมว่าเราเมื่อไหร่ดีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็ได้มีโอกาสในการที่ผู้ใหญ่เขาก็มอบโอกาสในการส่งท้ายในครั้งนี้เป็นซิงเกิล Grad ให้ด้วย รวมถึงจะมีคอนเสิร์ตในช่วงตุลาคมนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้นเราก็ยืดการเป็น member ไปอีกสักนิดนึงละกันเพราะก็ยังอยากอยู่กับน้องๆต่อ ที่ผ่านมาก็ได้ทั้งขึ้นคอนเสิร์ต Circle Jam ของ 48 Group นะคะ รวมถึงได้ไปงานไทเฟสรวมถึงได้ทำงานกับน้องๆอีกในซิงเกิลที่ 13 อิวาเกะ Maybe อะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า ก็คุ้มนะที่ยังอยู่กันต่ออีกสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เมื่อคืนมีการซ้อมที่นี่เนาะกับน้องๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเมื่อวานมาซ้อมกัน
มีพูดอะไรกับน้องๆไหม
ไม่กล้าพูดค่ะ เดี๋ยวร้องไห้ค่ะ <laughs> แต่ว่าพอเหมือนกับว่าการซ้อมกันน้องๆ ก็ค่อนข้างทำการบ้านกันมาอยู่แล้ว แล้วก็เชอเป็นคนจัดตารางใด ๆ ก็รู้สึกว่าเหมาะสม ในระยะเวลาที่คิดว่าพอจะทำได้อย่างดีที่สุดแล้วในการแล้วก็ให้น้องก็ทำการบ้านเอง ซึ่งน้องก็ทำการบ้านเองกันมาอย่างเต็มที่แล้วก็ชื่นใจค่ะ เรียกว่าเป็นการชื่นใจแล้วก็ดีใจ สมมติ จาก gen 2เงี้ยหนูก็คือเห็นตั้งแต่น้องเข้ามาแต่ช่วงนั้นก็ยังไม่ได้เข้าไป train น้องอะไรเยอะอะไรเงี้ยก็เป็นรุ่นที่แบบบุกเบิกมาด้วยกันดีกว่าอีกหนึ่งรุ่นนะคะจาก gen 2ส่วน gen 3เนี่ยเหมือนลูกกระต่ายจริงๆค่ะที่ดูมาตั้งแต่ออกจากโพรงเลยด้วยซ้ำตั้งแต่แบบเลือกแบบคัดเลือกออดิชั่นยังเข้ามาอะไรเงี้ยแล้วก็ตั้งแต่น้องเต้นไม่เป็นจนวันนี้เขาไม่ต้องพึ่งพาเชอแล้วเป็นเชอด้วยซ้ำที่ถามน้องด้วยซ้ำว่าเอ้ยอันนี้เต้นยังไงนะอันนู้นเต้นยังไงนะ blocking เป็นยังไงด้วยซ้ำอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบเฮ้ยเขาเติบโตขึ้นจริงๆเขารู้แล้วว่างานของ BNK เรามีอะไรบ้างเขาต้องทำอะไรต่อจากการที่เชอบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวมีเพลงนี้นะแล้วเขาก็ไปเตรียมตัวมาอย่างเรียบร้อยหรือว่าเขาไปดู blocking เขาไปเตรียมซ้อมไปเตรียมร้องมาเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยส่วนน้อง gen 4ก็เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่เข้ามาแล้วแบบ สดใสจังเลยน้องๆน่ารักจังเลยได้ energy ที่ดีกับน้องๆแล้วก็รู้สึกว่า น้องเหนื่อยเหมือนกันเพราะว่าพี่ๆเขามีเพลงเยอะแล้วแล้วก็ต้องทำงานให้ทันกับพี่ๆอย่างรวดเร็วเนี่ยก็ อัดเยอะมากๆเหมือนกัน ก็ดีใจที่มีตัวแทนของ Gen 4 หลายๆคนที่เก่งมากๆก็ทั้งตัวน้องแอล น้องเจลลี่ แล้วก็น้องมารีนที่ติดซิงเกิล 14 นี้ขึ้นมาด้วยนะคะ ก็เป็น หน้าใหม่ใน BNK48 ที่ คิดว่าน่าจะได้รับความสนใจจากแฟนๆ แล้วก็น่าจะเป็น ทั้งร้องทั้งเต้นที่แข็งแกร่ง แล้วก็มี character เป็นของตัวเองมากๆเลย ก็ฝากน้องๆด้วยนะคะ เป็นตอนนี้เป็นคุณแม่ค่ะ <laughs> กึ่งๆเป็นคุณแม่มากๆในวงนะคะ ก็ดูแลน้องๆในเกือบ ทุกๆอย่างละกันค่ะ
ทีนี้6 ปีแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
มันมีช่วงเวลาไหนที่ fulfill เชอที่สุดว่าเอ๊ะฉัน
ก็หลายช่วงมากๆนะคะ แต่ก็ถ้าล่าสุดก็เนี่ยก็เมื่อเช้านี่แหละค่ะ ที่ fulfill มากๆก็คือเหมือนกับ มันแดดร้อนมากจริงๆในการถ่ายทำ MV ซิงเกิลนี้นะคะ สัญญานะเนี่ยแล้วก็มีแฟนๆมาร่วมถ่ายทำ MV กันเป็นหลักร้อยคนอ่ะหนูก็แบบโอ้ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะแดดมันร้อนเปรี้ยงแบบลงกลางหัวเลย ซึ่งรู้สึกแบบมันตื้นตันใจแล้วรู้สึกขอบคุณมากๆที่เขามาร่วมส่งท้ายเชอกันในวันนี้นะคะ รวมถึงมาดูการแสดงตอนเย็นด้วย ก็5 โมงเย็นนี้ก็จะเริ่มการแสดงแล้ว เป็นการแสดงที่ ตามคอนเซปต์ BNK48 หน้าวัดสุทัศน์มีเสาชิงช้านะคะ <laughs> เราก็ได้มาอยู่ที่ตรงนี้
แฟนคลับเนาะบางคนก็ตามมาตั้งแต่แรกบางคนก็ตามมาระหว่างทาง
ค่ะ
แถมล่าสุดที่ปล่อยภาพก็พาขึ้นเทรนด์อีกต่างหาก
ใช
วันนี้ก็มาถ่าย
่
MV อยู่กับเรามาตลอดเส้นทางการเติบโต มีอะไรจะบอกพวกเขาไหมคะ
ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณจริงๆนะคะ แฟนๆทุกๆท่านรวมถึงพี่ๆทั้งทุกท่านที่ให้ความเอ็นดูหนูด้วยนะคะ ในทุกๆส่วนภาคส่วนทั้งทีมงานเบื้องหลังเบื้องหน้า แล้วก็แฟนๆที่รอติดตามผลงานเลยค่ะ เพราะว่าถ้าไม่มีทุกส่วนก็จะไม่มีเชอในทุกวันนี้จริงๆค่ะ ก็ ในการสนับสนุนในโซเชียลมีเดียต่างๆ ขอบคุณแฟนๆ มากๆ ถ้าไม่มีแฟนๆเชอก็ทำไม่เป็นเหมือนกัน <laughs> ต้องขอบคุณมากๆที่ร่วมสนับสนุนในทุกกิจกรรม แล้วก็ผลงานของเชอให้มีได้รับความสนใจได้รับการรับรู้ว่า เอ้ย เชอมีผลงานนี้นะ มีนู่นมีนี่นะ อะไรอย่างนี้อยู่ตลอดเลย แล้วก็มาคอยดันหลังผลักดันให้เชอได้ทำนู่นทำนี่รวมถึงเป็นกำลังเขาเรียกว่ากำลังทรัพย์ <laughs> ในการที่จะแบบบอกกับ ทางสินค้าทางแบรนด์หรือว่าทางอะไรได้ในผู้ใหญ่หลายๆคนแล้วก็แบบว่าเชอน่าจะทำงานให้เขาได้ แล้วก็มีได้รับความสนใจแบบดึงดูดความสนใจมาสู่ตัวงานต่างๆ ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ ก็ดีใจที่มีทุกๆคนอยู่แล้วก็ตื้นตันใจมากๆ ก็ตัวเชอก็จะตั้งใจทำ หน้าที่ในฐานะ BNK48 Idol ในจนถึงวันสุดท้ายก็คือในช่วงตุลาคมนะคะ แล้วก็ ยังอยู่กับ BNK48 ในฐานะผู้จัดการวงก็จะพยายามทำเต็มที่ในการ balance ในการบริหารจัดการทุกอย่างให้ เข้าใจได้หรือว่าช่วยส่งเสริมน้องๆให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ในฐานะนักแสดงหรือว่าตัวเชอในอนาคตต่อไปตอนนี้ก็มีผลงาน 2 เรื่องนะคะ ที่จะให้แฟนๆ ได้ติดตามชมนะคะ ก็คือเรื่อง Thank you Teacher นะคะ แล้วก็บุษบาลุยไฟค่ะ Thank you Teacher on air ทาง True ID นะคะ แล้วก็ทางช่อง True ด้วยนะคะ ในวันที่ 23 มิถุนายนทั้ง 2 วันเลย ส่วนบุษบาลุยไฟ on air ทางช่องไทย PBS ค่ะ ซึ่ง 2 เรื่องนี้ ใช้เวลาทำมานานมาก <laughs> ก็จากทุกคนได้ดูกันแล้วนะคะ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะ เป็นอีกผลงานที่ตั้งใจทำออกมาเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการตอบแทนแฟนๆ แล้วก็ให้เห็นถึงความตั้งใจของเชิญในการพัฒนาใน skill ด้านนักแสดง แล้วก็ อยากให้ทุกคนดีใจที่เห็นเด็กคนนึงเติบโตมาได้จนทุกวันนี้นะคะ ก็จะพยายามพัฒนาต่อไป แล้วก็ยังอยู่ให้เห็นหน้าค่าตากันอยู่เรื่อยๆค่ะ
มีโอกาสที่จะออกซิงเกิลที่เป็นเดี่ยวของเชอไหม
มีความคิดอยู่ค่ะ เพราะว่าทางครู ทางแพลตฟอร์มนะคะ เรียกทางแพลตฟอร์ม แล้วกันทาง IR นะคะ ก็แบบว่าเอ้ยเชอสนใจไหมอยากทำไหมอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงค่อยๆไปทีละ step ละกันค่ะ อยู่ใกล้ๆว่ากันอีกทีว่าตอนไหนเหมาะสม ตอนไหนที่แบบเชอพร้อมจะทำในรูปแบบของศิลปิน เพราะตัวเชอก็ ค่อนข้างกลัวกับการร้องเพลงมาโดยตลอด <laughs> เพราะฉะนั้นตอนนี้ดีขึ้นมาเยอะมากๆ รู้สึกว่าตัวเองกล้าที่จะ ทำงานสายนี้มากขึ้น เพราะฉะนั้นก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยละกันนะคะ ว่าจะออกมาไหม <laughs> หรือจะออกมาในรูปแบบไหนค่ะ
อย่างใน part ของการเป็นชิไฮนิน
ค่ะ
character ของชิไฮนินแบบ cherprangbnk เป็นยังไงแบบแนวคิดการบริหาร
แนวคิดเหรอคะก็ ไม่มั่นใจเหมือนกันค่ะเชอก็ไม่รู้ว่าจะนิยามตัวเองเป็นยังไง เขารู้สึกว่าตอนนี้เข้ามาช่วยดูตารางซ้อมน้องๆ คอยดูความเป็นอยู่ของน้องๆ โดยภาพรวมการทำงานการแบ่งงานอะไรอย่างเงี้ย ก็คอยช่วยทางทีมงานประสานกับน้องๆอีกทีหนึ่งในการเข้าใจในหลายๆเรื่องให้ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถามว่ารูปแบบการทำงานก็เหมือน ประชุม ให้เยอะขึ้น <laughs> แล้วก็จัดสรรเวลาตัวเองให้สามารถทำงานตัวเองได้ด้วยทำงานวงได้ด้วย แล้วก็ทำงานบริหารได้ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นก็หลายหลายหลายหมวกหน่อยที่ถืออยู่ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเรียกว่าการจัดการในวงเป็นการคุยกันกับน้องๆ และกระจาย งานให้น้องๆด้วยค่ะ ตอนนี้ก็เรียกว่าฝึกแก๊งกัปตันขึ้นมาเพิ่มเติมอยู่ในการทำ stage บ้างทำคอนเสิร์ตบ้างในการคุยกันเองในทีมบ้างอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเชอคงไม่สามารถเข้าไปได้ตลอดเวลา ตอนไหนที่เชอไม่อยู่ก็ต้องอยากให้มีน้องอีกคนนึงที่เขา เหมือนจะรู้แล้วว่าเขาต้องทำยังไงในการช่วยน้องอีกคนนึงที่เขาอาจจะมีปัญหาอยู่อะไรอย่างงี้ค่ะ
ขออนุญาตถามเรื่องที่ประกาศเมื่อวานหน่อย
ค่ะ
บทลงโทษหกคนนะคะเรื่องราวขอเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง
เมื่อวานหนูมีประกาศผ่านไลฟ์ไปนิดนึงนะคะ ว่ามีน้องจะถูกงดโซเชียลมีเดียนะคะ2อาทิตย์ก็คือจำรายชื่อไม่ได้แต่มี 6 คนนะคะของ BNK48 เนื่องจากว่าทางบริษัทนะคะเขามีสินค้าที่เป็น photo set สินค้าที่เป็น ตัวขายที่เป็นรูปภาพอยู่อะไรเงี้ยการที่มีกล้องใหญ่ไปถ่ายรูปน้องๆ private หรือแล้วเอามาลงหรือเป็นโปรโมททางที่อื่นๆ ในช่องของส่วนตัวของตากล้องเอง หรือว่าทางเพจอื่นๆเองอะไรเงี้ยก็จะถือเป็น แล้วไม่ได้ตกลงกับทาง Official ไว้ก่อนด้วยนะคะ ก็จะถือเป็นการเอาการพาน้องในสังกัดไป ทำพาณิชย์เชิงโฆษณา โดยที่ไม่ได้รับการยินยอมจาก Official อะไรอย่างนี้ค่ะ ซึ่งถามว่าก็เคยมีว่าถ้าน้องไปถ่ายเราไปเชื่อก็จะหลับตาให้ถ้าเกิดว่าน้องลงแค่ใน part ของน้องและทางที่อื่นไม่มีใครลงไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนถ่ายอย่างเงี้ย ก็จังพอโอเคน้องอยากมีรูปสวยๆในการลงโซเชียลมีเดียในการที่จะให้แฟนๆได้ชื่นชมโซเชียลมีเดียที่แบบดูดีเนาะมีรูปสวยๆมาให้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็พอมันมีการโพสต์ในเชิงของการเป็นการโฆษณาอะไรแบบนี้ก็เลยแบบว่าไม่ได้แล้ว อันนี้ก็คือต้องชัดเจนมากขึ้นรวมถึงปกติเราก็ไม่ได้เห็นตลอดเวลาจนมีคนมา inbox บอกนี่แหละค่ะว่าเอ้ยถ้าแบบนี้เนี่ยเขาสามารถ พาน้องไปถ่าย private ได้ไหมจ้างน้องได้ไหมในเคสแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็จริงๆคือไม่มีแบบนั้นนะคะถ้าจะมีก็คงจะเกินไปที่แบบว่าน้องงานตอนนี้ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยในรูปแบบนี้ยังไม่มี ถ้าเป็นรูปแบบของนิตยสารหรือว่างานใหญ่ๆเป็นทางการในการโปรโมทอะไรพวกนี้ก็คือพวกเราสามารถติดต่อพวกเราได้เสมอค่ะ
การลงดาบไปให้เห็น จุดเริ่มต้นสไตล์ของ cherprangbnk
ก็ไม่เชิงลงดาบนะจริงๆมันก็มีอยู่แล้วแต่แค่ปกติเชอไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างเฉยๆอันนี้ก็คือทางผู้ใหญ่เขาก็แบบว่าเอ้ยเราจะเอายังไงดีเราก็เลยอ่ะงั้นก็ต้องเป็นมาตรฐานเดียวกันที่ว่าหลังจากนี้เราก็คงจะไม่มีการ repost ด้วยซ้ำไม่มีการโพสต์รูปไม่ถ้าอยากถ่ายก็ คุยดีๆนะเขียนสัญญาดีๆนะว่าห้ามเอาไปลงในของส่วนของเขาไม่งั้นเขาจะโดนรวมถึง member เองเพราะครั้งนี้ก็เหมือน member ก็เตือนแล้วเพราะเราได้คุยกันภายในอยู่แล้วว่าไอแบบเนี้ยมันเป็นถือเป็นการโฆษณานะ เหมือนจะว่าเมื่อก่อนทาง Official การ repost ก็ยังแบบโอเคพอหลับหูหลับตาเป็นรูปเดิมของน้องที่ลงแล้วผ่าน Official แต่ตอนนี้ก็คือแบบไม่ให้เลยแล้วกัน น่าจะง่ายกว่าในการที่ว่า ไม่เป็นการโฆษณาหรือว่าเป็นการ ให้สิทธิ์โดยที่ไม่ได้ผ่าน Official ไปอะไรอย่างนี้ค่ะ
โอเคครับ
นะคะ
ถ่ายรูปน้องเดี่ยว ขอถามนิดนึงเมื่อกี้จากที่เรื่องเมื่อกี้ถ้าเกิดที่บอกว่ามีฝ่ายกฎหมายดำเนินการไม่ทราบว่าถึงขั้นตอนอะไรไง
ค่ะ อันนี้หนูก็ไม่มั่นใจเหมือนกันค่ะ แต่ว่าได้ส่งเรื่องไปให้หมดแล้วว่ามีประมาณนี้ที่เขาส่ง inbox เข้ามา เพราะว่าหนูก็ได้รับจาก staff มาอีกที <laughs> แล้วหนูก็เลยโอเคค่ะ ผู้ใหญ่ส่งต่อว่ามี ทำนี้นะคะเขาจะเอายังไงต่อเขาจะเป็นดำเนินการอย่างไรหนูก็ไม่มั่นใจเหมือนกันค่ะ